ด้วยความมุ่งมั่นและการทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สอง ปีเต็ม ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการตอซังและฟางข้าวด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีจุลินทรีย์เพื่อปลอดการเผาและผลิตข้าวอย่างยั่งยืน โดยคณะนักวิจัยจากกองวิจัยและพัฒนาข้าว กรมการข้าว ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ในการพัฒนาต้นแบบชีวพันธุ์เพื่อย่อยสลายตอซังและฟางข้าวอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นก้าวสำคัญของโครงการที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาการจัดการเศษวัสดุทางการเกษตร ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผา และยกระดับการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน
หัวใจของงานวิจัยนี้อยู่ที่การนำจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพค่ะ โดยเราได้อาศัยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เพื่อที่จะช่วยลดระยะเวลาในการเตรียมดิน แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตข้าวให้เป็นไปในรูปแบบของการปลอดการเผา ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราก็มุ่งเน้นว่าเป็นการปฏิวัติปฏิรูปนะคะ แนวความคิดของการกำจัดตอซังและฟางข้าว จากรูปแบบเดิมๆ ไปสู่การใช้ประโยชน์ที่ชาญฉลาดขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสอดคล้องกับนโยบายโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของรัฐบาล แล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย ที่มุ่งเน้นให้เราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เพิ่มมูลค่าทางชีวภาพ ลดผลกระทบต่อโลกนะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงให้แก่เกษตรกรเอง แล้วก็ระบบนิเวศของเกษตรของประเทศได้ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะก็ได้ดำเนินการทั้งในส่วนของการทดสอบและเปรียบเทียบจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังและฟางข้าวหลายชนิด ที่เกษตรกรนิยมใช้อยู่ในท้องตลาดนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็ได้มุ่งเน้น ในเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาต้นแบบชีวภัณฑ์ทางเลือกใหม่ ที่สามารถเร่งกระบวนการย่อยสลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบโจทย์การทำนายุคใหม่ที่ลดการพึ่งพาการเผาตอซังและฟางข้าว ช่วยลดมลพิษ ลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานมาของภาคเกษตรของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ กรมการข้าวเองเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมนะคะ ยกระดับให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะใช้องค์ความรู้แล้วก็ชุดเทคโนโลยีต่างเต็มรูปแบบนะคะ เข้าไปร่วมขับเคลื่อน ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าว การจัดการดินน้ำปุ๋ยนะคะ การจัดการโรคแมลงศัตรูพืช จนกระทั่งไปถึงในเรื่องของการแปรรูป ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการผลิตข้าวค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตข้าวคุณภาพได้อย่างมั่นคง ในระบบนิเวศที่ปลอดภัยและยั่งยืนค่ะ
ความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีบทบาทสำคัญในกระบวนการค้นคว้า วิจัย และพัฒนาสายพันธุ์จุลินทรีย์เฉพาะทาง จนนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมชีวภัณฑ์ที่ไม่เพียงแต่มีศักยภาพในการย่อยสลายเศษพืชอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังสอดรับกับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้เป็นผลสืบเนื่องจากบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมการข้าวและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่มุ่งส่งเสริมงานวิจัยด้านข้าว พร้อมผลักดันการนำนวัตกรรมมาใช้ประโยชน์ในระดับพื้นที่ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร และขับเคลื่อนระบบเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน
ศูนย์นี้เป็นหน่วยงานของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเราเป็นหน่วยงานที่บูรณาการความร่วมมือระหว่างอาจารย์นักวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์และสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะเรามุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะซึ่งประกอบไปด้วยจุลินทรีย์แล้วก็เอนไซม์เพื่อนำไปใช้ในภาคการเกษตรและก็ภาคอุตสาหกรรมค่ะเราวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างผลิตตัวจุลินทรีย์และเอนไซม์ที่มีสมรรถนะสูงซึ่งเรามีกิจกรรมการอบรมเกษตรกรทุกปีนะคะรวมทั้งอบรมให้ความรู้กับภาคอุตสาหกรรมในทุกๆปีด้วยสำหรับโครงการนี้เรามีความภูมิใจมากที่ได้รับโอกาสนะคะในการพัฒนานวัตกรรมร่วมกับกลุ่มวิทยาการเทคโนโลยีการผลิตข้าวกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวค่ะต้นแบบจุลินทรีย์สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นต้นแบบจุลินทรีย์สำหรับการย่อยสลายตอซังและฟางข้าวจุลินทรีย์นี้เกิดมาจากการคัดกรองนะคะจากแหล่งธรรมชาติต่างๆเรานำดินนำน้ำนะคะจากนานะคะมาคัดแยกจุลินทรีย์ซึ่งแน่นอนว่าจะย่อยสลายตอซังและฟางข้าวได้เนี่ยจุลินทรีย์เหล่านี้จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษนะคะเราคัดเลือกจุลินทรีย์ที่มีตัวเอนไซม์เซลลูเลสไซลาเนสซึ่งสามารถที่จะย่อยสลายโครงสร้างของตัวตอซังและฟางข้าวได้ซึ่งประกอบไปด้วยเซลลูโลสและไซแลน เพราะฉะนั้นวิธีการคัดเลือกของเราเนี่ยนอกจากจะเก่งในการผลิตเอนไซม์แล้วยังจะต้องมีความสามารถในการทนทานกับสภาพแวดล้อมจริงได้อีกด้วยและยังสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของต้นข้าวได้อีกอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือต้องมีประสิทธิภาพสูงและความปลอดภัยจากนั้นเราก็พัฒนากระบวนการผลิตนะคะดูว่าเชื้อตัวไหนโตเร็วสามารถที่จะผลิตเชิงที่จะออกไปใช้ในเชิงพื้นที่ได้ตรวจสอบความสามารถการย่อยฟางนะคะในระดับกระถางจุลินทรีย์ต้นแบบอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับการจัดการวัสดุเหลือทิ้งนะคะไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเฉพาะตอซังและฟางเนาะอาจจะเป็นวัสดุอื่นๆที่เป็นวัสดุเหลือทิ้งทางภาคการเกษตรนะคะอย่างเช่น ใบไม้อื่นหรือใบอ้อย เราใช้จุลินทรีย์ต้นแบบเหล่านี้นะคะ ในแง่ของการย่อยทำให้ตอซังมีความนิ่มนะคะ ฟางย่อยสลายอาจจะไม่ได้หายไปนะคะ แต่มีความนุ่มมากพอที่จะไถกลบ แล้วก็เริ่มการเพาะปลูก เพราะฉะนั้นประโยชน์ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ หนึ่ง การลดเผา สอง ถ้าเราหลีกเลี่ยงการเผาเนี่ยค่ะ ตัวสารอาหารนะคะในดินก็จะไม่สูญเสียไป เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะสามารถลดการใส่ปุ๋ยเคมีได้นะคะ เพราะฉะนั้นลดต้นทุนในในภาคของการผลิต นะท้ายสุดนะคะ ด้วยความที่ว่าจุลินทรีย์เป็นสิ่งธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความสามารถในการส่งเสริมการความอุดมสมบูรณ์ของดิน จะทำให้ข้าวมีผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ จริงๆแล้วสำหรับต้นแบบอันนี้นะคะ เมื่อเราทดสอบในเชิงพื้นที่แล้วได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ จริงๆอันนี้สามารถต่อยอดเอาไปใช้ ในขยายสเกล ขยายพื้นที่ได้เลยค่ะ
ผลสำเร็จของโครงการไม่ได้หยุดอยู่เพียงในห้องปฏิบัติการ หรือบนหิ้งของงานวิจัย หากแต่ได้ถูกถ่ายทอดสู่เกษตรกรอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ ผ่านกิจกรรม วันถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือ Field Day ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกภูมิภาค
กองวิจัยและพัฒนาข้าวนะครับเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับ ภายใต้เป้าหมายสำคัญคือการรณรงค์ลดและเลิกเผาตอซังและฟางข้าว พร้อมทั้งการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวข้องกับการใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ กิจกรรม Field Day เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นกลไกสำคัญในการเชื่อมโยงงานวิจัยเข้ากับการปฏิบัติจริงในแปลงนา ช่วยสร้างการรับรู้ แล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติ การจุดประกายให้เกษตรกร เห็นถึงความเป็นไปได้ในการทำนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ต้องพึ่งพาการเผา ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นรากฐานสำคัญของเกษตรกรรมในอนาคตครับ
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการตอซังและฟางข้าว ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีจุลินทรีย์ เพื่อปลอดการเผาและผลิตข้าวอย่างยั่งยืน ถือเป็นงานวิจัยเชิงเป้าหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านภาคการผลิตข้าวของไทย สู่แนวทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โครงการนี้สามารถตอบโจทย์การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างชัดเจน โดยมุ่งส่งเสริมให้เกษตรกร ลดการพึ่งพาการเผา และหันมาใช้นวัตกรรมจุลินทรีย์ เพื่อย่อยสลายตอซังและฟางข้าว ซึ่งช่วยลดมลพิษและก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งสนับสนุนให้สามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพ ในระบบนิเวศที่ยั่งยืนได้จริงในระดับพื้นที่ ด้วยแนวทางที่ชัดเจน ครอบคลุมและต่อเนื่อง โครงการนี้จึงนับเป็นแบบอย่างของการวิจัยที่ไม่หยุดอยู่ในห้องทดลอง แต่สามารถต่อยอดสู่การปฏิบัติจริง สร้างแรงกระเพื่อมในวงการเกษตรกรรม และร่วมขับเคลื่อนเป้าหมายของประเทศ ตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ได้อย่างเป็นรูปธรรม